เพลงใหม่เพลงนี้เนี่ย Dynamite ครับผลงานเพลงภาษาอังกฤษเป็นเพลงแรกของเจ็ดหนุ่มวง บี ที เอส นะฮะบอยแบนด์สุดฮิตจากเกาหลีใต้ครับถึงแม้ว่าจะทำเอาเหล่าสาวกแดงกิมจิบอกว่า เออเวลาจะฟังเนี่ยก็จะต้องอ่าเนี่ยทีมงานนั่งปรบมือชอบไหนชอบคนไหนไหนชอบคนไหนชอบคนไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อย
<chuckles> เออ ตอบไม่ได้หรอกหลายคนดูท่าทางเออ
ชอบหลายคนเขินเลย คือแฟนๆก็บอกว่าเอ้าเป็นเพลงภาษาอังกฤษก็อาจจะฟังยากกันสักนิดหนึ่งนะครับต้องหา dictionary มาเนี่ยมานั่งแปลกันแต่ว่าสำหรับแฟนอินเตอร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นปลื้มอย่างมากนอกจากนี้ครับยังสามารถทุบสถิติระดับโลกไม่หยุดมีอะไรกันบ้างอาจีด้าเล่าให้ฟังหน่อย
อืม เริ่มจากสถิติทาง YouTube นะคะ มิวสิกวิดีโอเพลงนี้เปิดตัวด้วยยอดผู้ชมสตรีมสดทาง YouTube สูงสุดที่กว่า สี่ ล้านคนค่ะ นอกจากนี้นะคะ เพลง Dynamite ค่ะ ยังสร้างประวัติศาสตร์นะคะ ทำยอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้านครั้งเร็วที่สุดทาง YouTube ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบเจ็ด นาทีค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เพลงนี้เนี่ยยังทำสถิติครองแชมป์ชาร์ต iTunes ใน หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลกได้เร็วที่สุด และเป็นศิลปินกลุ่มแรกนะคะ ที่มีเพลงครองแชมป์ iTunes ได้ใน หนึ่งร้อย ประเทศถึง ห้า เพลง ส่วนบน Spotify นั้นค่ะ วง บี ที เอส นะคะ ยังทุบสถิติยอดสตรีมวันแรกสูงสุด หลังเป็นศิลปินเกาหลีกลุ่มแรกนะคะ ที่พาเพลงเปิดตัวด้วยแชมป์ชาร์ตเพลงบน Spotify ด้วยจำนวนสตรีมวันแรกเนี่ยกว่า เจ็ดจุดเจ็ดแปด ล้านครั้ง แซงหน้าแชมป์เดิมนะคะ นั่นก็คือเพลง Cardigan ของ Taylor Swift ไปได้ค่ะ
ฟังแล้วยิ้มตามนะเพลงเขาน่ารักนะนะฮะ
น่ารักเนาะอืม
และเพื่อให้เข้ากับธีมความสดใสสีพาสเทลใน เอ็ม วี เพลงใหม่เนี่ยทาง Baskin Robbins ก็ต้องบอกว่าที่เกาหลีเนี่ยนะฮะวง บี ที เอส เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับพวกเขาก็เลยเตรียมปล่อยไอศครีมรสใหม่ประจำเดือนกันยายนในนามของ Pink Love ครับซึ่งก็เป็นส่วนผสมของไอติมรสมิ้นท์สองแบบร่วมด้วยรส white chocolate นะฮะผสมกับผสมกันเนี่ยนะฮะรวมกันกลายเป็นแฟนซีสีชมพูเหลืองอ่อนแล้วก็สีเขียวด้วยเหมือนสีสันใน เอ็ม วี เพลง Dynamite เนี่ยนะฮะไม่ผิดเลยครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวงนะที่เขา
น่ารักเนาะ
produce เองเขียนเพลงเองแล้วการ comeback กลับมาแต่ละครั้งเนี่ยก็ทำให้แฟนๆลุ้นตลอดเพราะว่า
ค่ะ ใช่ จริง
แนวเพลงเนี่ยเปลี่ยนตลอด
ใช่แล้ว
มาอาร์ แอนด์ บี บ้างมาแจ๊สบ้างมา
อืม
เทคโนเลยโอ้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย
ป๊อป ใช่แล้วนะ
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวงที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากจริงๆนะฮะ
ใช่คุณภาพสุดๆเลยนะคะ
ครับ